แล้วนะครับเป็นความสามารถเป็นคลาสเนี่ยเป็นคลาสแบบนี้เราก็เอามาใช้นะครับ ของ Unity นะครับ Collision Enter พอมันโดน Object ชื่อว่าสไลด์นะครับ เราบอกว่าบรรทัดนี้บอกว่าให้ ทำลายใครครับ ทำลายตัวเองใช่ไหมนะครับอันนี้คือทำลายตัวเองคนหาทางรู้เราสามารถเข้าไปได้ นะครับเขาก็จะคิดตังเราตามจำนวน per click นั่นแหละ ครับ2 เมกนะครับ เพื่อให้เกมเราเล็กที่สุดเนาะ8 เมก4เพลงไว้เท่าไหร่ละ8 4 32นะครับ32 เมกนะแค่เพลงนะครับเห็นไหม2เมกนะครับ ถ้า apply ปั๊บ นี่คือคุณภาพ
อาจารย์สอนแบบเข้าใจง่ายดีครับ คิดว่าน่าจะไปทำ เกมได้ทันทีครับหลังจากจบคอร์สเนี่ย
อาจารย์สอนเข้าใจง่ายครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงครับ
สอนก็เข้าใจง่ายครับผมก็ อธิบายเป็นขั้นเป็นตอนดีครับ
สอนได้ดีมากเลยครับ ก็เข้าใจง่ายแล้วก็อธิบายโดยละเอียดนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถที่จะเรียนรู้ตรงจุดนี้ได้ จากเกมที่เคยคิดว่ามันยากๆแต่พอมาเรียนเนี่ยมองว่าเออบางทีมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์ใจดีมากเลยค่ะ อาจารย์คือค่อยๆสอนค่อยๆอธิบายแต่ละเรื่องแต่ละเนื้อหาเนี่ยค่ะทำให้เข้าใจถึงขั้นตอนวิธีการทำเกมอะค่ะ ว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็รู้สึก
ประทับใจตรงแกสอนด้วยตัวเองอะครับ สอนเหมือนกับสอนจับมือทำอะครับ
ค่ะ
ละเอียดแกดี
แต่เวลาเรื่องการใช้งาน Unity เพราะว่าถ้าเกิดไปเรียนเองก็ ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่
ค่ะ
มาก็ได้ความรู้เยอะเลยครับ
คือตั้งแต่ คำสั่งที่สำคัญอาจารย์ก็ list มาให้ ได้เรียนรู้กันนะครับ มันจึงเป็นอะไรที่สำคัญในการนำไป apply ใช้กับเกมต่อๆไปที่เราอยากจะทำตามไอเดียที่เรามีครับผม
ใจก็คืออาจารย์อะแบบเป็นกันเองมาก
ค่ะค่ะ
ผมก็เห็นมาเรียนก็เห็นภาพได้เห็นภาพรวมๆ
ดีครับประทับใจสอนดีชอบ
รู้สึกว่าเกมมันก็ใกล้ตัวมากขึ้นนะจากเด็กๆ
เออนะใช่ ไม่ได้ยากอย่างที่แบบ คิดมาตอนแรก
จากที่ไม่รู้อะไรเลยก็ยังมันก็เริ่มทำให้เห็นภาพขึ้นมาได้บ้าง
ทำอย่างทำ3D บ้านเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ทำเป็นเกมเป็นโมเดล เข้าไปดูสวิตช์เปิดไฟ
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ เปิดทีวีให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น และทำเสร็จเร็วขึ้น
ค่ะ
ครับ
โอเค
ไปต่อ